สวัสดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวิตช์ Channel คนบ้าเกษตรครับ วันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาชมนะการดีรุนนะครับหรือว่าการคัดเลือกลูก ลูกไหนไม่สวยครับแน่นเกินไปก็ปลิดทิ้งครับผม นี่ครับระยะห่างกิ่งหนึ่งเอาสามลูกพอต้องได้ระยะห่างนะครับแต่ละลูกครับต้องมีช่องไฟนะครับ นี่ก็ เยอะเกินไปครับท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นลูกพีชนะครับลูกพีช อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ ท้ายปีนะครับนู่นแหละเก็บ ตุลานะครับเก็บนู่นแหละท้ายปีเดือนน่าจะเดือนตุลา มันมีหลายสายพันธุ์ครับผม บ้านนี้ อันนี้จะไปเก็บ หลังๆหน่อย เก็บนู่นแหละ ท้ายๆปีนะครับ แต่ว่าสวนอื่นเก็บจะหมดแล้วครับ มีเยอะมาก นี่ทำการดีรุนนะครับผม เอาลูกสวยๆไว้นะครับลูกไม่สวย ก็ปลิดทิ้งครับไม่ใช่ว่าเอาแต่ลูก ขี้เหร่ขี้เหร่ไว้นะครับลูกสวยๆปลิดทิ้งไม่ไม่ใช่นะครับ <laughs> ต้องเอาลูกสวยๆนะครับ นี่ ลูกบิดเบี้ยวก็ไม่เอานะครับ ปลิดทิ้งดูครับพวกผมปิดทิ้ง นู่น เกลื่อนพื้นเลย ก็ไม่ต้องเสียดาย นี่แบบนี้ก็ เอาออกครับผม ลูกไหนลูกนี้ต่อไปก็ไม่น่าจะใหญ่นะครับก็เอาออก ระยะห่าง คิดไปคิดมาแล้วมันสี่ลูกก็เอาไว้นะ ต้นนี้น่าจะสิบปีแล้วครับสิบปีอัพ ปลูกครั้งเดียวครับลงทุนครั้งเดียว สิบปีนะครับ ที่เหลือเป็นกำไร <laughs> คุ้มค่าครับผม นี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ปิดทิ้งปิดออก แน่นเกินไปครับแน่นเกินไปไม่ดี ปิดออกครับผม ต้องมีระยะห่างแล้วก็ช่องไฟนะครับ ลูกจะได้โต ไม่แน่นเกินไป แล้วจะเป็นเชื้อรานะครับ นี่จะเป็นวิธีการคัดเลือกลูก นี่คือขั้นตอนที่ทำให้ลูกมันสวยนะครับ ก็ เป็นแบบนี้แหละครับ ทำลูกใหญ่ ลูกไม่เล็กก็ขั้นตอนนี้นะครับผม ขั้นตอนการแต่งกิ่งก็เป็นขั้นตอนพื้นฐานนะครับ ขาดไม่ได้ครับขั้นตอนนี้ คือการดีลุน หรือว่าคัดเลือกลูก จะได้ขายหรือไม่ได้ขายก็ อยู่ที่ฝีมือ แต่ละคนนะครับ นี่คือเบื้องหลังนะครับ ของการ ก่อนจะเก็บเกี่ยว ผลผลิต
เรือได้
ยาวเกินไปครับ เยอะเกินไป เดี๋ยวมันเยอะเกินไปมันลูกเล็กมันขายไม่ออกนะครับ มันต่อรองราคาไม่ได้ก็มีปัญหานะครับ อันนี้ ก็ดูแล้วก็ปรับไปใช้ อันนี้ทำให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ใคร เป็น เอฟ ซี แล้วก็ติดตามก็ขอ ขอบคุณมากๆครับ ขอให้ติดตามไปเรื่อยๆ อย่าทิ้งกันนะครับ อย่าขาดหายจาก การรับชมการการกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ไปด้วยกันยาวๆ อยู่ด้วยกันยาวๆนะครับ นานๆ อย่าเพิ่งจากกัน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะก็แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวชมคลิปต่อดูครับท่านผู้ชม ร่วงเต็มดินเลยครับ อันนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่เพราะว่าเราคัดเลือกลูกนะครับ เอาคุณภาพ คำสั่งใหม่แล้วครับ เอาออกเยอะๆครับผม อื้อหือ เต็มดินครับ โอ้ครับผม รกเกินครับ
ซุ่มนี้ซุ่มนี้ว่าสิแซ่บบ่แซ่บ
ดูครับฝุ่นครับ ฝุ่นเยอะแยะครับผม คันมากครับโดนฝุ่นนี้ไปแล้ว สุดยอด ความคัน
ของเราบ่สิ
คล้ายหมามุ้ยครับ อืมครับ แบบนี้นะครับสามสี่ลูกครับชิดกันครับเอาออก เสร็จสิ้น ดูนะครับผลงานครับปิดทิ้งครับผม เกลื่อนเต็มดินครับ เกลื่อนเต็มดินครับท่านผู้ชม นะครับผลงาน อันนี้เกลี้ยงเลยนะครับ ตัดหญ้าแล้วสะอาดหูสะอาดตานะครับท่านผู้ชม <laughs> เนี่ย ดูครับ หลังจากการตัดหญ้าแล้ว ก็รอการเก็บเกี่ยวนะครับ สักหน่อยก็รอการเก็บเกี่ยวครับผม
โอ้ยไปได้ก็พันนี่นี่
ลูกก็เกลื่อนดินเหมือนเดิมนะครับ ลูก
เนาะ
ที่เราปิดทิ้ง
ได้ก็พันตัวนี้นี่ บ่รู้ดิ
เกลื่อนดินนะครับ โอเค ไปไป
เออไปได้ก็พันนี้เลย
เสร็จสิ้น
ไปที่ตัดเลย
ถ้าใครชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดี